อ่ะ test สายอากาศบลูเบิร์ดเหมือนเดิมครับผม อ่า eight อ่า ซี เอฟ วาย หนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ดห้า กระดิกขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยว calibrate ก่อน
ครับครับสี่เมตรครับรับด้วยอาริงโคดีอาร์หนึ่งสามห้า
อ๋อครับผม calibrate ก่อนครับ โอเค calibrate แล้ว
ครับ
กระดิกขึ้นมานิดนึงอ่านั่นกำลังชูอยู่ครับ กำลังชูอยู่ อ่า eight Sierra Papa Sierra ชูอยู่
ทีหลังนี่แปลได้แล้ว
ครับยืนชูจากพื้นดินขึ้นมาบนชั้นนี้ก็ประมาณหกเมตรนิดๆหกเมตร ถือว่าโอเคนะครับผ่าน เอ ที อาร์ ผ่าน
ครับครับคูณแล้วครับคูณแล้ว
อ๋อคูณสเกลเลยถูกต้อง
ถูก
อ่ะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายทำใกล้ๆแป๊บนึงนะ
ครับครับ
อ่าเดินไปดูกันครับพรีเซนเตอร์เรา eight Sierra Papa Sierra สายอากาศบลูเบิร์ด antenna เวอร์ชันสองศูนย์หนึ่งเก้าครับ ครับสูงจากพื้นดินสัก ห้าหก เมตรได้ ใส่นำสัญญาณ ห้า ดี เอฟ บี ครับ สามสิบ เมตร band จะได้ทั้งย่านสมัครเล่นได้ทั้ง band เลยครับผม เรียบร้อยครับ Eight Tango Foxtrot Yankee จะจบการรีวิวแล้วนะครับ
ครับผมครับผม
อ่ะให้ดู เอ ดับเบิลยู ไอ อีกครั้ง แล้วก็กำลังวัตต์ อ่านี่ power watt ครับ คิว อาร์ โอ ตามภาพที่เห็นนะครับ
ครับครับ
แล้วที่บ้านท่านฝนตกหรือยังครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มีนะครับผม โอเคครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ Eight Tango Foxtrot Yankee เอช เอส ทู Whiskey Tango Delta ครับ
ครับก็ยังไม่มีฝนก็ยังไม่มีฝน
โอเค